สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Aqua Story อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ River Tail แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวคิมจะพาไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามคิมมาเลยค่ะ River Tail แก่งกระจานนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มีสายน้ำที่ไหลผ่านเป็นสายน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนแก่งกระจานนั่นเองค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วใครนะคะที่เป็นสายกิจกรรมเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะบรรยากาศการร่องแก่นนะคะ คือสนุกมากๆเลยค่ะ หลังจากการเล่นน้ำร่องแก่นกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะพลาดไม่ได้เลย โดยที่พักของที่นี่นะคะ เขาเลือกใช้อ่างจากุซซี่จากแบรนด์ Aqua Jacuzzi อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าง indoor รุ่น OMQ 91789 ค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น J2354 ค่ะ เป็นอ่าง indoor เช่นเดียวกันค่ะ แต่เขาเนี่ยจะต่างกันที่รูปทรงและการใช้งานค่ะ ใครนะคะที่สนใจอ่างจากุซซี่นะคะ สามารถทักเข้าไปสอบถามกับทางเพจ Aqua Jacuzzi ได้เลยนะคะ และ EP หน้าเนี่ยคิมจะไปที่ไหนแล้วก็จังหวัดอะไรเนี่ยฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ